แล้วก็ตำต่อนะคะเนาะตำแบบนี้แหละค่ะ ถ้าเขาอยากกินแบบลาบเขาก็เอาข้าวคั่ว ใส่ลงไปค่ะ ลงไป แล้วเราก็ค่อยๆตำนะคะเด้อ ใส่น้ำต้มปลาร้าแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายน้อยสิมาแนะนำเมนู ลาบปลาแซลมอน แล้วเขาก็เอาน้ำต้มปลาร้านี่ค่ะ น้ำต้มปลาร้าใส่ยายน้อยต้มไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ใส่บะขามป้อมนะคะ ลาบปลาแซลมอนใส่บะขามป้อมค่ะ มาชมกันค่ะ นี่ค่ะ ยายน้อยชอบกินเผ็ดนะคะ แล้วเขาก็เอาน้ำต้มปลาร้านี่ค่ะ น้ำต้มปลาร้าใส่ยายน้อยต้มไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ มากินแบบลาบเนาะค่ะเนาะ ท่านมากินแบบป่น ก็บ่ต้องใส่ข้าวคั่วเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะเขาก็มาตำที่ละค่ะตำให้เพิ่นนั่นนะเด้อค่ะเด้อ ถ้าหาก เพื่อนๆชอบ นัวๆก็ใส่ผงนัวลงไปได้ค่ะ แต่ว่าของยายน้อยยายน้อยบ่ใส่ยายน้อย แล้วก็ ปรุงรสด้วยปลาร้านี่ค่ะน้ำปลาร้าต้มที่เราซื้อมาเป็นขวดๆนะคะ ใส่ลงน้ำจักหน่อย ใส่บะขามป้อมนะคะ ลาบปลาแซลมอนใส่บะขามป้อมค่ะ มาชมกันค่ะ แล้วก็ตักเนื้อปลาแซลมอนลง ค่ะ เนื้อปลาแซลมอนยายน้อย อันตำเข้ากันค่ะ ตำให้เป็นเข้ากัน แล้วก็ตำต่อนะคะเนาะตำแบบนี้แหละค่ะ ถ้าเขาอยากกินแบบลาบเขาก็เอาข้าวคั่วนั่นนะเด้อค่ะเด้อ ถ้าหาก เพื่อนๆชอบ นัวๆก็ใส่ผงนัวลงไปได้ค่ะ แต่ว่าของยายน้อยยายน้อยบ่ใส่ยายน้อย แล้วก็ ปรุงรสด้วยปลาร้านี่ค่ะน้ำปลาร้าต้มที่เราซื้อมาเป็นขวดๆนะคะ ใส่ลงน้ำจักหน่อยนั่นนะเด้อค่ะเด้อ ถ้าหาก เพื่อนๆชอบ นัวๆก็ใส่ผงนัวลงไปได้ค่ะ แต่ว่าของยายน้อยยายน้อยบ่ใส่ยายน้อย แล้วก็ ปรุงรสด้วยปลาร้านี่ค่ะน้ำปลาร้าต้มที่เราซื้อมาเป็นขวดๆนะคะ ใส่ลงน้ำจักหน่อย แล้วเขาก็เอาน้ำต้มปลาร้านี่ค่ะ น้ำต้มปลาร้าใส่ยายน้อยต้มไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ใส่พริกป่นนะคะเด้อ ใส่พริกป่น แล้วก็ ปรุงรสด้วยปลาร้านี่ค่ะน้ำปลาร้าต้มที่เราซื้อมาเป็นขวดๆนะคะ ใส่ลงน้ำจักหน่อย เครื่องปรุงของยายน้อยก็มี พริกป่นกับเกลือเด้อค่ะ พริกป่นกับเกลือ หอมค่ะ ป่นปลาแซลมอนใส่เนื้อบักขามพร้อมเขาก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเนี่ย เท่านี้แล้วเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ ใส่พริกป่นนะคะเด้อ ใส่พริกป่น อันนี้ยายน้อยเฮ็ดแล้วแล้วอันนี้เฮ็ดรสบ่เผ็ดเด้อค่ะรสบ่เผ็ด รสบ่เผ็ดปานใดค่ะ แล้วก็ตำต่อนะคะเนาะตำแบบนี้แหละค่ะ คันเขาอยากกินแบบลาบ เขาก็เอาข้าวคั่วอันนี้ยายน้อยเฮ็ดแล้วแล้วอันนี้เฮ็ดรสบ่เผ็ดเด้อค่ะรสบ่เผ็ด รสบ่เผ็ดปานใดค่ะ แล้วเขาก็เอาน้ำต้มปลาร้านี่ค่ะ น้ำต้มปลาร้าใส่ยายน้อยต้มไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ ปรุงรสด้วยปลาร้านี่ค่ะน้ำปลาร้าต้มที่เราซื้อมาเป็นขวดๆนะคะ ใส่ลงน้ำจักหน่อย แล้วก็ตักเนื้อปลาแซลมอนลง ค่ะ เนื้อปลาแซลมอนยายน้อย อันตำ แล้วก็ ปรุงรสด้วยปลาร้านี่ค่ะน้ำปลาร้าต้มที่เราซื้อมาเป็นขวดๆนะคะ ใส่ลงน้ำจักหน่อยท่านผู้ใดมากินลาบ ก็เอา ข้าวคั่วหัวหอมใส่ค่ะ แต่ว่าอยู่อัน เมืองที่ยายน้อยอยู่นี่มันบ่มีปลาซุ่มนั่นยายน้อยก็เลยเอาปลาแซลมอนมาเฮ็ดแทนค่ะ นี่ค่ะ เข้ากันค่ะ ทำให้เป็นเข้ากัน แล้วก็ตำต่อนะคะเนาะตำแบบนี้แหละค่ะ คันเขาอยากกินแบบลาบ เขาก็เอาข้าวคั่วเอากันค่ะ ทำให้เป็นเข้ากัน อันนี้ยายน้อยเฮ็ดแล้วแล้วอันนี้เฮ็ดรสบ่เผ็ดเด้อค่ะรสบ่เผ็ด รสบ่เผ็ดปานใดค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ยายน้อยเฮ็ดไปให้คุณยายทวดนะยายน้อยบ่เฮ็ดเผ็ดค่ะ ตรงนี้ยายน้อยเฮ็ดไปคุณยายทวดยาย แล้วก็ตักเนื้อปลาแซลมอนลง ค่ะ เนื้อปลาแซลมอนยายน้อย อันตำมากินแบบลาบเนาะค่ะเนาะ ท่านมากินแบบป่น ก็บ่ต้องใส่ข้าวคั่วเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะเขาก็มาตำที่ละค่ะกำให้เพิ่น แล้วก็ตักเนื้อปลาแซลมอนลง ค่ะ เนื้อปลาแซลมอนยายน้อย อันตำ นี่นะคะเขาก็จะได้ ป่นปลาแซลมอน ใส่มะขามป้อม หอมหอมมากินแบบลาบเนาะค่ะเนาะ ท่านมากินแบบป่น ก็บ่ต้องใส่ข้าวคั่วเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะเขาก็มาตำที่ละค่ะกำให้เพิ่นข้างในบ่เฮ็ดเผ็ดเด้อค่ะเด้อคนยายทวดกินเผ็ดบ่ได้ อันนี้ยายน้อยเฮ็ดกินเองค่ะยายน้อยใส่พริกหลายจักหน่อย เพราะว่ายายน้อยชอบเผ็ดค่ะ แล้วเขาก็เอาน้ำต้มปลาร้านี่ค่ะ น้ำต้มปลาร้าใส่ยายน้อยต้มไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ เครื่องปรุงของยายน้อยก็มี พริกป่นกับเกลือเด้อค่ะ พริกป่นกับเกลือ มากินแบบลาบเนาะค่ะเนาะ ท่านมากินแบบป่น ก็บ่ต้องใส่ข้าวคั่วเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะเขาก็มาตำที่ละค่ะกำให้เพิ่น หนึ่งแล้วก็บดโอ้หนึ่งแล้วก็ตำใส่กับ ข่าใส่กับกระเทียม กับหัวหอมที่เฮาหมกไว้นะคะ อันนี้ยายน้อยเฮ็ดแล้วแล้วอันนี้เฮ็ดรสบ่เผ็ดเด้อค่ะรสบ่เผ็ด รสบ่เผ็ดปานใดค่ะ แล้วก็ตำต่อนะคะเนาะตำแบบนี้แหละค่ะ คันเฮาอยากกินแบบลาบ เฮาก็เอาข้าวคั่วเอากันค่ะ ตำให้เพิ่นเข้ากัน ใส่พริกป่นนะคะเด้อ ใส่พริกป่น หัวหอมต้นหอมสะระแหน่ใส่เด้อค่ะเด้อ ถ้าเราอยากกินแบบป่นแห้งเขาก็บ่ต้องใส่ข้าวคั่วค่ะเขาก็กินแบบนี้แหละ หนึ่งแล้วก็บดโอ้หนึ่งแล้วก็ตำใส่กับ ข่าใส่กับกระเทียม กับหัวหอมที่เฮาหมกไว้นะคะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายน้อยสิมาแนะนำเมนู ลาบปลาแซลมอน แล้วเขาก็เอาน้ำต้มปลาร้านี่ค่ะ น้ำต้มปลาร้าใส่ยายน้อยต้มไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ อันนี้ยายน้อยเฮ็ดไปให้คุณยายทวดนะยายน้อยบ่เฮ็ดเผ็ดค่ะ ตรงนี้ยายน้อยเฮ็ดไปคุณยายทวดเนี่ย ค่ะ อันนี้ยายน้อยเฮ็ดไปให้คุณยายทวดนะยายน้อยบ่เฮ็ดเผ็ดค่ะ ตรงนี้ยายน้อยเฮ็ดไปคุณยายทวดเนี่ย เครื่องปรุงของยายน้อยก็มี พริกป่นกับเกลือเด้อค่ะ พริกป่นกับเกลือ มากินแบบลาบเนาะค่ะเนาะ ท่านมากินแบบป่น ก็บ่ต้องใส่ข้าวคั่วเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะเขาก็มาตำที่ละค่ะตำให้เพิ่น ใส่ลงไปค่ะ ลงไป แล้วเราก็ค่อยๆตำนะคะเด้อ ใส่น้ำต้มปลาร้าแล้วก็หัวหอมต้นหอมสะระแหน่ใส่เด้อค่ะเด้อ ถ้าเราอยากกินแบบป่นแห้งเขาก็บ่ต้องใส่ข้าวคั่วค่ะเขาก็กินแบบนี้แหละ ค่อยๆตำค่ะ